ขยับมาดูกีฬาในบ้านเรากันบ้างนะครับ มาดูความประทับใจแล้วก็ความชื่นมื่นของนักกีฬาที่ได้ไปแข่งขันวิ่งเทรลที่ดอยอินทนนท์กันครับ
การแข่งขันวิ่งเทรลดอยอินทนนท์สนาม Thailand by UTMB 2021 ที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ 10-12 ธันวาคมนี้ ถือเป็นหนึ่งใน 3 สนามของเอเชีย และเป็นหนึ่งใน 16 สนามทั่วโลก ที่จัดการแข่งขันให้เหล่านักวิ่งเทรลทั่วโลกได้เก็บคะแนน เพื่อทำอันดับคว้าสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันวิ่งเทรลระดับโลกที่ประเทศฝรั่งเศส Ultra Trail de Mont Blanc หรือ UTMB 2021 โดยนายธนุเกียรติจันชุม รองผู้ว่าการฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวย การกีฬาแห่งประเทศไทยกล่าวว่า ปีนี้ถือเป็นเกียรติกับสนาม Thailand by UTMB 2021 เป็นอย่างมาก ที่ได้ต้อนรับนักวิ่ง elite จากทั่วโลก ซึ่งเชื่อมั่นว่าจะเกิดสถิติใหม่ขึ้นกับสนาม Thailand by UTMB และสร้างความประทับใจ รวมทั้งประสบการณ์อันดีกับนักวิ่งเทรลที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด รวมทั้งนักวิ่งเทรลของประเทศไทย ที่จะได้เรียนรู้เทคนิคการแข่งขันต่างๆ อย่างใกล้ชิด โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น 5 ระยะทางดังนี้ อินทนนท์ 6 ผู้เข้าร่วมการแข่งขัน 220 คน ระยะทาง 168.8 กิโลเมตร อินทนนท์ 5 ผู้เข้าร่วมการแข่งขัน 290 คน ระยะทาง 110.2 กิโลเมตร อินทนนท์ 3 ผู้เข้าร่วมการแข่งขัน 688 คน ระยะทาง 54 กิโลเมตร อินทนนท์ 1 ผู้เข้าร่วมการแข่งขัน 856 คน ระยะทาง 23.6 กิโลเมตร และปิดท้ายที่อินทนนท์ 10K ผู้เข้าร่วมการแข่งขัน 246 คนสำหรับการแข่งขันสนาม Thailand by UTMB 2021 มีเส้นทางวิ่งรอบดอยอินทนนท์ ดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทย จุดสูงสุดของเส้นทางประมาณ 2,100 เมตร และจุดต่ำสุดประมาณ 400 เมตร จากระดับน้ำทะเล เส้นทางมีความหลากหลายทางชีวภาพ จากสภาพป่าที่เปลี่ยนแปลงตามระดับความสูง ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นการแข่งขันที่สร้างประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม ให้กับผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันได้อย่างมากเลยทีเดียว